สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มา ในเมืองนะหม่องที่ตี๋มายเรียนจ้ะ พาหมู่มาย่างมาเล่นนะสูดอากาศนั่นแหละพี่น้องโอ้อากาศดีดีบ่ได้มานี่ เห็นบ่ อันนี้เรือนะคะ เรือที่เราจะกลับบ้านกัน สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดู จำได้บ่กะหม่องที่ตี๋มายเรียนนั่นแหละจ้ะ หมู่เขาจะกินกาแฟพี่น้อง ตี๋มายบ่มักกินกาแฟ กาแฟนอร์เวย์กินบ่เป็น กาแฟบ่ใส่น้ำตาลนะแม่บ่ใส่ครีมน่ะอืม คนมักก็มักโอ้ยมันคอยย่างเด้อพี่น้องมึงดูหน่อย มือลงนี่ก็ตายคืนซะแต่พี่น้อง เพิ่นเข้าไปล่ะ ย่างอ้อมทั้งเดือนละสาว สำหน่อยทั้งหลาย เข้าแล้วต้องเข้าร้านแล้ว หรือเปล่าย่างอ้อม โอเคนะคะ เดี๋ยวตีไม้จะเข้าไปที่ร้านนะคะ เออ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะ โอเคนะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ พาเพื่อนพาอะไรมาซื้อของนะพี่น้อง ตีไม้ก็ได้นมเปรี้ยวไปลูกหกกล่องนะคะโอ้ของของราคาขึ้นวัด ตีไม้บ่ได้มาซื้อของโดนบ่ป่วยไง ปาดของราคาขึ้น เป็นสองเท่าเลยพี่น้องเอ้ย ปกตินมเปรี้ยวกล่องละสิบกว่าเองวันนี้มากกว่านี้ยี่สิบกว่าโคน โอ้บ่ไหวได้แบบนี้ <laughs> ของแพงมากๆจ้ะ แพงมากๆประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องนะ งามคือเก่าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง บรรยากาศให้เบิ่งอันนี้รอเรือเรือมาประมาณบ่ายสอง บ่ายสองสิบห้านะคะ บ่ายสองสิบห้า ตีน้อยเริ่มเรียนบ่ายสอง มันถือของของหนักบ่ได้นะพี่น้องตีไม้เลยเอาเท่าที่เจ้าของถือได้นะเพราะว่ามันยังเป็นหน่วงๆยังเป็นเจ็บๆอยู่แล้วบัดนี้ อ่า มันก็เลือดออกนั่นแหละเลือดออกนำก็บ่รู้ว่ามันอักเสบบ่ เพราะว่ามันเป็นบวมๆแล้วก็ เป็นปูดออกมาเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่ตกใจอยู่เด้ นั่นล่ะรักษากันไปนี่ล่ะอันใดบ่ให้กินก็ <laughs> ความอยากเนาะพี่น้องโอ้ยข้อยนี่ก็ได้ สวยสวยพี่น้องอากาศเย็นเย็นเด้อค่ะพุ่นน่ะ ดีพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดน้อทางเมืองไทยนะคะอ่าอากาศเป็นจั่งใดแหน่จ้าหนาวบ่หรือเริ่มสิร้อนแล้วอยู่นี่ก็ยังหนาวอยู่เดะจ้ะอยู่นี่ก็ยังหนาวอยู่แต่ว่าก็มีแดดแดดก็จริงอยู่แต่ไม่ร้อนนะมันมีแต่ความหนาวมากกว่านี่นะคะบรรยากาศก็เป็นที่เก่าเวลาเดิมนะคะที่ตี๋มายมาเรียนหนังสือเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเก่าบรรยากาศเก่าๆมาให้เบิ่งแต่โอ้สุดยอดวิวเห็นไหมโอ้ยเนาะสวยงามนี่นะคะโอเคเนาะเฮาก็เบิ่งกันพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวตี๋มายก็สิไปถ่ายมุมอื่นให้เบิ่งอีกอาจจะถึงฝั่งบ้านตี๋มายตี๋มายอาจจะย่างทูจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ถ่ายแถวบ้านให้เบิ่งพร้อมเพราะว่าแถวบ้านก็เบิ่งกันดูแล้วเนาะนี่ก็เอาบรรยากาศแถวๆนี้มาให้เบิ่งเพราะว่ารอเรือนำหั้นล่ะนี่ค่ะนี่ค่ะสวยๆงามๆโอเคเนาะก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วก็จะถ่ายแถวบ้านให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวตี๋มายเข้าไปรอเรือข้างในก่อนนะคะกับเพื่อนๆเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กันเข้ามาเด้อยังไงก็ฝากช่องตี๋มายโนเวในเด้อจ้าอ่ะเดี๋ยวตี๋มายก็จะไปถ่ายแถวบ้านให้ดูอีกนะคะสักประมาณอีกสี่นาทีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยคนก็เริ่มมารอเรือแล้วนะคะโอเคเนาะหลังจากที่เฮาไปในเมืองแล้วนะพี่น้องเฮาก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยพอถึงบ้านปุ๊บตี๋มายก็นึ่งข้าวขัวแมงสะดิ้งขัวเอานะคะพี่น้องบ่ทอดเด้ตี๋มายว่าขัวมันแซ่บกว่าทอดมันก็แล้วแต่คนมักเนาะตี๋มายก็เลยขัวใส่อ่าใบมะกรูดข่าแล้วก็ใส่พริกไปนิดนึงแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวจ้ำกินพี่น้องโอ้แซ่บคือหยังนี่นะคะบรรยากาศข้างบนบ้านตี๋มายเนาะค่ะเนาะตี๋มายอยู่แถวใดวะตีตี๋มายอยู่ขวินหาลาดนะคะเฮเลซุนดาส่วนเมื่อวานนี้ที่ไปก็คืออ่าเป็นเมืองน้อยๆคือเมืองสโตดนะคะเนาะเดี๋ยวสิมีคอมเมนต์ดราม่าอีกว่าอันไปสถานที่ใดก็บอกชื่อแน่บางครั้งเนี่ยที่ตี๋มายไปน่ะบางบางครั้งเนี่ยตี๋มายก็บ่ฮู้จักชื่อสถานที่เด้พี่น้องนะคะบางสถานที่มันก็เอิ้นยากยากก็เป็นภาษานอตเนาะแต่ตี๋มายก็พยายามที่จะปรับปรุงเนาะค่ะเนาะอันก็บ่ได้โกรธได้ซังเพิ่นเด้ก็ก็ขอบคุณเพิ่นด้วยซ้ำนะคะเฮาอาจจะลืมคิดไปตรงนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นบ้านตี๋มายอยู่ข้างล่างเด้พี่น้องแต่ก็สิย้ายแล้วแหละเพราะว่าย้ายดีกว่า <laughs> พอเวลาเขาจุอาจุอากันพี่น้องเขาเสียงดังแฮงอีหลีผู้หญิงน่ะมันเป็นตาซังก็ขอบอกมาแล้วข้อยก็สูนพี่น้องแล้วนี่ตีหนึ่งตีสองมันก็มานอนนี่มันแลนมันโดดมันแลนมันเป็นอีหยังอีนี่เหรอเออแต่เจ้าของบ้านเขาน่ะเขาไม่เป็นไรหรอก คันเจ้าของบ้านบ่บอกกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออ อันพ่อนจื้ออาจื้ออากันแล้วพี่น้อง เสียงดังอื้ออาอื้ออาจัวจัวกันเซ็ตบ่ เออเข้าห้องน้ำมานี่ ตีหนึ่งตีสองบางทีตีสามไม่นอนวิ่งนะวิ่งทำไมน่ะ วิ่งแล้วก็เน้นตรงที่เรานอนด้วยเด้ เออ มันจะเอาเท้าน่ะกระทืบตรงที่เรานอนด้วย อีนี่มันนิสัยบ่ดีถ้าจะมาหึงค่อยนะอย่ามาหึงเลย อีหลีของพ่อสำนีเขาว่าเอามาเฮ็ดพันธุ์ดอกพี่น้อง นะข่อยกินข่อยก็เลือกพี่น้องแล้วอีอย่างข่อยก็บ่ได้ อ่าอีหยังเราเขาเอิ้นน่ะ เป้าหมายข่อยบ่แม่นผู้ชายได้พี่น้อง เป้าหมายที่แท้จริงข่อยคืองาน ลูก อนาคต นะคะ เออ เบิ่งสภาพข่อยเนี่ยเออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ บริเวณแถวๆบ้านอ้าไปค่ะ อันนี้สิลงย่างไปหาหมูอันนี้ก็คือทอด อันนี้นะคะ <laughs> ทอดอีหยังเรียบร้อยแล้วก็สิเอาไปสู่หมูกินแล้วก็ไปกินนำหมู่ล่ะเพราะว่าหมู่เขาก็ย้ายมาอยู่ข้างล่างได้ยังบ่ถึงเดือนนะมั้งพี่น้องเออนะคะ เป็นหมู่กัน กะกะมีผู้เดียวเลย <laughs> มีคนคบผู้เดียว คนอื่นเขาบ่คบค่ะเพราะจนค่ะไม่มีตังค์ค่ะ <laughs> อ๋อ ไปค่ะพี่น้อง เออ บางครั้งน่ะ การเราอยู่ร่วมกันเนี่ย เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตีไม้ก็ต้องให้เกียรติเขาอย่าเสียงดังบางที่น่ะนะตีน้อยมันก็เล่นตามภาษาเด็กน้อยมันก็บ่ได้เสียงดังจนเป็นที่รำคาญได้พี่น้อง แต่ว่าข้างบนน่ะมันเสียง มันเวลา มันมันได้ยินเบิดทุกอย่างอ่ะ มันเสียงดังอ่ะ เออ แต่เวลาตีน้อยเขาเล่นอะไรเสียงดังใช่ไหมเราก็จะบอกลูกเด้ อ่าตีไม้บอกเขาตลอดว่าเออเธออยู่บ่แม่นอยู่แต่อ่ากับแม่ได้ลูกเพราะว่าเฮามาเช่าบ้านเขาอยู่ อ่าอย่าเสียงดัง เออ ถ้าดังก็พอประมาณอย่าแบบที่ว่าให้เกิดเป็นรำคาญไปเลยจังซี้นะ แต่ว่ามัน ข่อยอยากให้หมู่เจ้ามาสัมผัสเอง แล้วตีไม้สิว่าตีไม้ใส่ร้ายเขาบ่แม่นเด้พี่น้องข่อยบ่แม่นคนใส่ร้ายคนเด้ ถ้าบ่อีหลีข่อยก็บ่เว้าเด้พี่น้อง เออ บ่อีหลีเราจะบ่เว้าเด้ค่ะ เออ มันเสียงดังมาก เตือนครั้งที่หนึ่งแล้ว ครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สาม อ่ายังมีครั้งที่สี่แต่ไม่มีครั้งที่ห้านะ เพราะว่า เพราะว่าหยังมันใหญ่กันเบิดทุกผู้ทุกคนหรอกจุอาจุอาเป็นแล้วพี่น้องมันก็ต้องฮู้จักให้เกียรติฉันฉันก็ให้เกียรติคุณ แต่สมมุติว่าถ้าคุณให้อัน เฮ็ดบ้านให้คนเช่าถ้าคุณยังเป็นจั่งซี้น่ะก็บ่มีผู้ใดอยู่นำเขาเพิ่นได้เด้พี่น้องเพราะหยัง เพราะมันเสียงดัง เออ แกก็ต้องบอกแฟนแกพร้อมว่า อันจุอาจุอานี่หุบปากหน่อยมึงอย่าร้องเสียงดังหลายมึงสิมีแฮงในกระดอกกระเดี่ยแท้ เราเดินน่ะก็อย่าเดินเสียงดัง แล้วมันกระทืบเอานะ อ่า มัน เวลาเรานอนอย่างเงี้ย มันรู้นะเวลาเรานอนเนี่ย เราจะเอาลูกเราเข้าไปนอนเนี่ย มันก็จะเน้นเลยนะ ย่างแบบแห้งแบบ โอ้โหแบบ เออ อีนี่แหม อ่า แต่เจ้าของบ้านมันก็ย่างคอยอยู่ อ่ะย่างคอยอยู่ มันเป็นแบบนี้มันมันไม่ใช่เพราะว่าเราเองก็ อ่าเวลาอันเวลาประกาศให้คนมาเช่าบ้านต้องการคนที่เงียบสงบไม่เสียงดังมากจนเกินไปเออ แรกๆเราอยู่มันก็ดีอยู่นั่นแหละพี่น้อง เขาก็มีแฟนเนาะมันธรรมดาแต่ว่าแฟนก็บ่ฮู้จักความแฮงเด้ อืม จะไม่มีครั้งที่ห้าก็เลยแบบว่าเรา พูดกับรัฐบาลดีกว่าเราจะย้ายออกนะคะเราต้องแจ้งเขาว่าเออเหตุผลมันคืออะไรทำไมเราถึงย้ายออกเออใช่ไหมล่ะคะ มันเสียงดังเกินไปแล้วอีกอย่างนึงตีหน่อยน่ะเขากำลังจะเป็นบ่าวเออเขาเก้าขวบแล้วเขาเขากำลังจะโตไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เขาก็จะรู้อะไรไปเรื่อยๆไงแล้วอีกอย่างเราก็ต้องขยับขยายเออเราไม่ย้ายวันนี้วันหน้าเราก็ต้องย้ายค่ะพี่น้อง อ่ามันก็คงจะถึงเวลาแล้วแหละ ปกตินะตีไม้เป็นคนทนเด้ทนกับอีกอย่างที่มัน ทนเกินไปก็พอดีแล้วพี่น้องมันว่ามัน มันจะเป็น มันจะเป็นประสาทนะพี่น้อง เออมันจะเป็นประสาทแต่เรื่องลูกกับพ่อแห้งเราเรื่อง ใบอย่างอีกหลายอย่างกับพ่อแห้งเราจะมาเจอเรื่องนี้อีกประสาทตายพอดีนะคะ เออ นี่นะคะโอ้จังใดคันผิดคันพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องขอกระย่างค่อยๆได้ปุ่นน่ะจะเบิ่งดูถนนมันมันลื่นนะคะเนี่ยมันตุ้นลื่นเลยนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วมันกลางคืนมันมันหนาวขึ้นอย่างนี้เด้ค่ะ หิมะมันตกใช่ไหมมันตกแล้วว่าวันสองวันนี่มันก็โอเคอยู่มันก็ยังหยางได้อยู่เนี่ยวันนี้มันก็หยางแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งนิดหนึ่ง นะคะหยางไปก็ขี้ก้นถังอีกแผลแตกอีก ตายอีกบัดนี้พี่น้องโอ้ย อ่าเพื่อนๆคนไทยนะคะได้ยินข่าวไหมคะได้ยินข่าวเกี่ยวกับที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า ข่าวที่ว่าอ่าคนที่อยู่เมืองนอกไปสร้างบ้านนะคะแล้วก็แม่เนี่ยโอนชื่อเป็นชื่อน้องน่ะน่าสงสารแกเนาะ ตีมาอยากจะบอกไว้นะคะคนที่ไม่รู้ ต้นคุณต้นต้นทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คอยสิบอกตามความเป็นจริงเด้อ อ่าอีพ่ออีแม่ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยเด้อค่ะเด้ออย่าคิดว่าคนอยู่เมืองนอกเขาสำบายเด้อค่ะ คนที่สบายก็คือคนที่อยู่เมืองไทย คนที่สบายคนที่ลูกส่งเสียเงินเดือนให้ทุกเดือน ก็คือคนอยู่บ้านบ่แม่นคนอยู่โนเวย์เด้บ่แม่นคนอยู่ต่างแดนเด้พี่น้องคนอยู่ต่างแดนน่ะเขาหาเงินกว่าจะได้มาอันนี้คือเรื่องจริง เฮ็ดงานตื่นตีสี่ตีห้าเฮ็ดงานงกๆเฮ็ดงานหนักพร้อม คนที่สบายก็คือคนที่ รอเงิน จากลูกที่เมืองนอกนี่แหละ แล้วผลมันคืออะไร เออบางคนก็แย่เลยแหละ อ่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ต่างแดนเนี่ยเขาไม่เอาความทุกข์ไปให้ครอบครัวเขาไม่อยากให้ครอบครัวรู้ว่าตัวเองนะทุกข์ อ่าลำบากแค่ไหนเขาไม่อยากจะพูด นะคะ บางคนน่ะมีเงินมีทอง เพราะว่าเขาเฮ็ดงานบ่แม่นมามีแต่ผัวเลี้ยงเด้ค่ะ บางคนก็โชคดีใช้เงินผัวอันนั้นก็ดีไปก็ยินดีก็ดีใจนำบางคนก็ปากกัดตีนถีบลำบากกว่าคนอยู่เมืองไทยอีกอันนี้ให้ให้นั่นเด้ออย่าคิดแต่ว่าคนอยู่เมืองนอกเขาสำบายเด้จ้า เขาสร้างบ้านอยู่เมืองไทย พอเวลาเขาเกษียณมาเขาอาจจะไปอยู่เมืองไทยกับสามีเขาต่างชาติเอาสิโอนเป็นชื่ออันน้องได้จังไดพี่น้องอันนี้คิดในแง่หนึ่งนะเอาสิว่าเขาสำบายมันบ่แม่นเด้จ้า ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านก็ฮู้ไว้แน่ เออว่าจะว่าจะลูกตาเต่าเจ้าของสำบายบ่แม่นนี่ลำบากคือหยังนี่ คนที่สำบายน่ะคือคนอยู่คนไทย คนอยู่เมืองไทย เอออันนี้ฝากให้คิด อันนี้บ่ได้เข้าข้างไผนี่เว้า ตามความเป็นจริงที่ข้อยประสบพบเจอมาในตอนนี้โอ้ข้อยจะไปทางไหนล่ะพี่น้อง <laughs> จะเบิ่งผู้น่ะมือนตุลุดตลาด โอเคนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเตี๋ยวไม้ก็จะลงก่อนนะมันแปดนาทีแล้วนะคะตี๋มายก็จะเอา ไป ต่อกับอีกคลิปที่เมื่อวานนี้ด้วยนะคะเออมันก็จะยาวนิดนึงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวตี๋มายจะไลฟ์สดแล้วกันเนาะมันจะได้คุยกันยาวๆโอเคค่ะสวัสดีค่ะ